คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงาย สุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
ค่ะดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโร่นะคะวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวง <laughs> ดูดวง <laughs> ดูดวงเดือนสิงหาคมกันนะคะคลิปนี้เป็นของชาวลัคนาราศีพิจิกนะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยราศีก็จะเป็นวันเกิดอย่างเดียวเนาะลัคนาจะมีการผูกในเรื่องของเวลาเกิดไปด้วยก็จะมีความแม่นยำมากขึ้นนะถ้าใครอยู่ต่างลัคนาถ้าเป็นอยู่ทั้งลัคนาราศีเดียวกันก็ดูอันเดียวแต่ถ้าเกิดใครอยู่ลัคนาอันนึงราศีอันนึงดูร่วมกันไปเลยจะมีความแม่นยำมากขึ้นนะคะอ่ะมาดูกันดีกว่าว่าชาวลัคนาราศีพิจิกหรือราศีพิจิก ในเดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ อืมใบแรกมาก็ดีเลยนะมันเหมือนกับว่านะเหมือนกับว่าคุณนะน่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะบางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้อยู่ในจุดที่ดีๆนะค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีความมั่นคงในตัวเองมากมีความเป็นผู้นำสูงนะคะมีความเป็นผู้นำมีการจัดการอะไรต่างๆได้ดีนะรวมไปถึงว่าในเรื่องของ เอ่อการงานมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืออยู่จุดที่ดีด้วยนะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูนะคะเออค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะส่วนในเรื่องของสุขภาพอาจจะระวังในเรื่องของอาการปวดหัวปวดศีรษะเวียนหัวเวียนศีรษะรวมไปถึงระบบตั้งแต่ช่วงท้องลงไปอาจจะมีเล็กๆน้อยๆหรือปวดหลังปวดบ่าปวดไหล่นะอาจจะมีตามตามวัยตามกาลนะคะอ่ะต่อมาค่ะ ต่อมานะต่อมา Five of Swords นะคะต้องบอกว่าในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยมันเหมือนกับว่ามีอะไรที่คุณต้องจัดการนะบริหารจัดการเยอะทีเดียวนะซึ่งต้องบอกเลยว่าคุณจัดการได้ด้วยนะเออมันเหมือนกับว่าคุณมี มีความเด็ดขาดในตัวเองอะสามารถบริหารจัดการสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะอ่ะต่อมาค่ะ Temperance นะคะดูเหมือนคุณจะมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตนะอาจจะทำให้สังคมของคุณเปลี่ยนแปลงไปไปด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่น้องอ่ะเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้าง connection อะไรต่างๆน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยนะน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณนะคะอ่ะต่อมาค่ะ Page of Pentacles นะคะต้องบอกว่าในส่วนของเรื่องของความมั่นคงของคุณเนี่ยมันเหมือนกับคุณกำลังก่อร่างสร้างตัวสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะไม่ว่าจะเป็นบางคนอาจจะหวังบ้านหวังรถหวังที่ดินหวังทรัพย์สินหวังที่คอนโดคอนโดอะไรต่างๆเนี่ยถามว่ามีโอกาสได้ไหมมีนะมีโอกาสได้อยู่มันเหมือนกับว่าค่อยๆก่อร่างสร้างตัวนะในเรื่องของครอบครัวก็ต้องบอกว่า มันเหมือนกับคุณเป็นคนที่คอย support ใครหลายๆคนเหมือนกันนะสู้ด้วยตัวเองแล้วก็คอย support ใครหลายๆคนหรือว่าคอยดูแลคุณแม่ก็ได้นะเออคอยดูแลคุณแม่คุณแม่ก็คอยดูแลคุณเช่นเดียวกันนะคะเออมันเหมือนกับว่าครอบครัวน่าจะเอ่อ น่าจะเอ่อเป็นน้ำพักน้ำแรงคุณด้วยแล้วก็คุณแม่น่าจะดูแลใครหลายคนได้อย่างดีทีเดียวนะคะอ่ะต่อมาค่ะ Ten of Cups นะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะเป็นไปได้เหลือเกินช่วงเวลานี้ลูกๆ happy นะเป็นกำลังใจที่ดีให้กับคุณเลยส่วนคนที่โสดอยู่นะแล้วสำหรับคนที่อยากอยากมีลูกก่อนมีโอกาสนะมีโอกาสที่จะมีลูกนะมีโอกาสที่จะมีลูกแล้วก็เอ่อมีสิ่งดีๆเข้ามาส่วนคนที่โสดอยู่นะเป็นไปได้เลยหรือว่าหรือเกินว่าลูกหลานนะหรือว่าลูกน้องน่าจะ เป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีที่เป็นกำลังใจให้กับคุณนะเป็น เหมือนเขาคอยช่วยเหลือ support และตัวตัวคุณเองอาจจะคอยดูแลคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันคือต่างคนต่างดูแลเนาะคุณอาจจะดูแลเรื่องความเป็นอยู่เขาก็อาจจะดูแลในเรื่องจิตใจเติมพลังงานดีๆให้กันได้ตลอดเวลาเลยนะคะเนาะมีอะไรที่คุณจะต้องดูแลจัดการแต่ว่ามันเป็นความสุขอะนะเป็นความสุขที่คุณได้ดูแลจัดการนะคะอ่ะต่อมาค่ะ The Empress นะคะดูเหมือนกับว่าช่วงเวลานี้นะขอให้คุณต้องบอกเลยคุณมีดวงนารีอุปถัมภ์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพยายามทำดีกันไว้นะไม่อย่างนั้นกลายจะอาจจะกลายเป็นปัญหาอุปสรรคของคุณไปได้มันเหมือนกับว่าผู้หญิงคนหนึ่งอาจจะมีอิทธิพลต่อคุณมากๆนะคะในการอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักหรืออะไรก็แล้วแต่นะขอให้คิดดีพูดดีทำดีต่อกันให้มากๆนะคะถ้าไม่เช่นนั้นมันจะกลายเป็นเป็นปัญหาอุปสรรคหรือว่าเป็นศัตรูอะไรเงี้ยหรือว่าเป็น อาจจะกลายเป็นมีปัญหากันได้นะเพราะฉะนั้นแล้วคิดดีพูดดีทำดีต่อผู้หญิงไว้แล้วจะทำให้ชีวิตคุณดีมากๆปังมากๆนะมันเหมือนเขามีอิทธิพลต่อคุณนะคะอ่ะต่อมาค่ะ เรื่องของความรักนะต้องบอกเลยว่าช่วงเวลานี้ happy มากๆคนโสดมีโอกาสมีคนเข้ามาเปย์นะมีคนถูกใจถูกอกถูกใจอยู่ด้วยและ happy นะส่วนคนที่สถานะไม่ชัดเจนเป็นไปได้ว่าช่วงเวลานี้จะ happy เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้นไปอีกมีโอกาสชัดเจนมีโอกาสเหลือเกินว่าจะชัดเจนมีมีอะไรบางอย่างให้คุณชัดเจนในเรื่องของความรักอะนะต้องบอกความรักจะดีขึ้นสดใสขึ้นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินเรื่องเรื่องความรักอย่างเดียวมันส่งผลถึงเรื่องเงินด้วยเป็นไปได้ว่าน่าจะมีคนคอยเปย์คอยดูแลคุณส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วมีคู่อยู่แล้วต้องบอกเลยช่วงเวลานี้แฟนเอาอกเอาใจเป็นอย่างดีนะ อ้อนขออะไรมีโอกาสได้นะฉะนั้นแล้วอยากได้อะไรอ้อนเลยมีโอกาสได้นะเขาจะเปย์คุณนะเออ ต่อมาค่ะ ช่วงเวลานี้เหนื่อยหลายอย่างนะคนที่ ชาวลัคนาราศีพิจิกหรือราศีพิจิกเหมือนกับว่าคุณเหนื่อยล้าหลายสิ่งหลายอย่างหักโหมทำงานหนักทำหลายสิ่งหลายอย่างมีคิดมากคิดเยอะ เอ่อ เหนื่อยหนักอะเหนื่อยหนักต้องพูดอย่างนี้เหนื่อยหนักเพราะฉะนั้นแล้วดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจให้ดีๆนะคะแล้วก็หาเวลาพักผ่อนให้เต็มที่นะเป็นไปได้ช่วงเวลานี้นะคะให้ดูแลกายใจให้ให้ดีแล้วกันมันเหมือนกับคุณเหนื่อยเยอะนะมันอาจจะทำให้คุณเหนื่อยล้ามากเกินไปนะดูแลสุขภาพให้ดีๆนะขึ้นรถรถลงเรืออะไรก็มีสติในทุกย่างก้าวแล้วกันดีที่สุดเลยนะนะคะต่อมาค่ะ ในเรื่องของ เอ่อช่วงเวลานี้เนาะมันเหมือนกับว่าคุณมีความเครียดมีความคิดเยอะคิดหนักอะไรหลายสิ่งหลายอย่างส่วนหนึ่งคือต้องบอกว่าหลักๆเนี่ย คุณ คุณแบบ ต้องสู้ด้วยตัวเองหลายสิ่งหลายอย่างก็เลยมีความกังวลเนาะมันเหมือนกับคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่มีที่พึ่งเลยนะรู้สึกว่า เหนื่อยล้าหลายสิ่งหลายอย่างหรือเป็นไปได้ว่าเอ่ออาจจะ อาจจะมีความเครียดหรือคุณพ่ออาจจะมีความเครียดก็ได้นะคุณพ่ออาจจะเครียดก็เลยทำให้คุณเครียดตามนะหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านนะอาจจะมีความเครียดมีความไม่สบายกายไม่สบายใจทำให้คุณรู้สึกเป็นห่วงตามไปด้วยนะคะในช่วงเวลานี้นะในเรื่องของ โอกาสดีๆมันมีอยู่แต่ว่ามันเหมือนกับมันอาจจะทำให้คุณเครียดหรือความไม่สบายใจส่วนหนึ่งคือคุณอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจอะไรบางอย่างแต่ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคุณเก่งกว่าที่คุณรู้จักตัวเองซะอีกนะคุณมีศักยภาพมากกว่าที่คุณเข้าใจตัวเองซะอีกนะ อย่ากังวลจนมากเกินไปเนาะหาเวลาพักผ่อนนอนหลับให้เต็มที่นะคะเอ่อเชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้นะคะอ่ะต่อมาค่ะเรื่องของการงานต้องบอกเลยเรื่องของการงานเนี่ยสำหรับคนที่ทำธุรกิจมีโอกาสปังปุริเย่มากเลยนะมันเหมือนกับว่าวาจาคุณดีพูดจาดีมีเสน่ห์ใครพูดอะไรใครก็เชื่อนะมาซื้อมาหากับคุณมากมายนะส่วนถ้าเกิดว่าทำงานประจำอยู่นะจะเซ็นเอกสารอะไรดูให้ดีๆแล้วกันบางครั้งบางทีต้องบอกว่า ให้ไว้ใจตัวเองดีที่สุดเพราะว่าแต่ละคนอาจจะแบบ เขาอาจจะแบบ ไม่ได้ดูให้ละเอียดรอบคอบหรืออะไรเงี้ยเท่าหนักเท่าไหร่นักเพราะฉะนั้นแล้ว ดูแลตัวเองให้มากที่สุดดีที่สุดจะดีที่สุดเลยนะแล้วก็ในเรื่องของ เอ่อการพูดจาอะไรในที่ทำงานนะพยายามพูดดีคิดดีทำดีเท่าเข้าไว้นะเอ่ออย่าไปบ่นอะไรกับใครเพราะว่า อาจจะเราก็ไม่รู้ว่าใครคิดยังไงกับเราเนาะมันอาจจะมีคนที่ไม่ได้แบบจริงใจกับเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะ safe พูดดีคิดดีทำดีเท่าไว้มันมัน safe เราที่สุดแหละนะคะระบายอะไรก็ระบายกับคนที่บ้านดีกว่านะคะปลอดภัยที่สุดนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าใครคิดยังไงกับเรานะอ่ะต่อมาค่ะเรื่องของโชคลาภมีไหมเอามาดูกัน โอ้โห มีโอกาสเลยมีโอกาสมีโชคมีลาภจากคนเก่าๆใครเก่าๆหรือคนต่างวัยอาจจะมาหยิบยื่นโชคลาภหยิบยื่นโอกาสดีๆสิ่งดีๆให้กับคุณเป็นไปได้ว่าโชคลาภอาจจะมาจากเด็กนะเด็กหรือไม่ก็คนคนต่างวัยอ่ะนะคนแก่ก็ได้อยู่นะมีโอกาสที่เขาจะเอาอะไรดีๆมาให้คุณแล้วทำให้คุณมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะมีโอกาสมีโชคมีลาภมากๆเลยจากคนเก่าๆใครเก่าๆหรือคนต่างวัยหรือเด็กนะมีโอกาสมากๆนะคะสุดท้ายค่ะ ดูซิจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างในช่วงเดือนสิงหาคมนะชาวพิจิกนะอืม Three of Swords นะดูเหมือนกับว่าในช่วงเดือนสิงหาคมนะชาวพิจิกหรือลัคนาราศีพิจิกนะระมัดระวังในเรื่องของคำพูดหรือการสื่อสารให้ดีๆเนาะมันเหมือนกับว่าพูดดีเป็นสีแก่ปากพูดมากปากอาจจะมีสีได้เพราะฉะนั้นแล้วพูดสิ่งดีๆเข้าไว้นะแล้วมันจะส่งผลดีกับคุณถ้าพูดไม่ดีมันเหมือนกับจะมาเป็น หอกทิ่มแทงกลับมาหาคุณในภายหลังหรือเป็นไปได้ว่าช่วงเวลานี้คุณอาจจะต้องเผชิญกับคำพูดหรือการกระทำอะไรบางอย่างของใครบางคนที่ทำให้เจ็บปวดหัวใจนะทำให้รู้สึกไม่สบายใจแต่ใจคุณเข้มแข็งอยู่นะเพราะฉะนั้นแล้วต่อให้หนักหนาขนาดไหนคุณทนได้เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะคะมันเหมือนกับว่า ใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้เพราะคุณจิตใจเข้มแข็งนั่นเองนะคะโอเคค่ะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะชาวลัคนาราศีพิจิกหรือราศีพิจิกนะในเดือนสิงหาคมก็หวังว่าคลิปนี้จะสร้างพลังกำลังใจดีๆเป็นแนวทางเป็น guideline ในการใช้ชีวิตให้กับคุณได้ไม่มากก็น้อย ติดตรงไหนอยากดูส่วนตัวทักมาได้เลยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย